จงกล้าหาญและเชื่อวางใจในพระเจ้านี่มีบทที่สี่ข้อสิบสี่ สิบห้าข้าพเจ้ามองดูและลุกขึ้นพูดกับขุนนาง และเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่อยู่ในเยรูซาเล็ม กับคนนอกนั้นว่าอย่ากลัวเขาเลยจงระลึกถึงพระองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงกลัวและต่อสู้เพื่อพี่น้องของท่านบุตรชายบุตรสาวของท่านภรรยาและเรือนของท่าน อยู่มาเมื่อศัตรูของเราได้ยินว่าเราได้ยินเรื่องแล้ว และพระเจ้าได้ทรงทำลายแผนงานของเขาเราต่างกลับมายังกำแพงที่งานทุกคนเห็นภาพ เนหะมีต่อสู้มาถึงตอนนี้นะครับพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้วนะครับพระเจ้าต่อสู้แล้วพระเจ้ากลับไปทำลายแผนการของศัตรูโทบีอา นะครับคนเหล่านั้นนะครับพระเจ้าเริ่มทำลายแผนของศัตรูแล้ว ใครคนทำลายครับพระเจ้า ไม่ใช่เรานะครับฟังดีๆนะครับเรามีหน้าที่อะไรครับอธิษฐานเรามีหน้าที่ปิดช่องโหว่เรามีหน้าที่ถือดาบป้องกันโอเค และในที่สุดใครเป็นคนทำลายนี้บอกพระเจ้าทำลายแผนของเขา คริสเตียนนั้นไม่ต่อสู้กับใครทั้งสิ้นเอเมนไหมครับ มนุษย์นะครับในความเป็นมนุษย์เขาว่าเขาโจมตีเขาดูหมิ่นเขาแกล้งท่านก็ตามท่านหันหน้าไปหาพระเจ้า ในที่สุดพระเจ้าจะทำลายแผนการของเขาผู้ที่ทำลายคือพระเจ้าไม่ใช่เราแต่ถ้าท่านทำลายด้วยตัวท่านเองท่านก็จะถูกทำลายด้วย พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราต่อสู้กันเอเมนไหมครับ นั้นที่ผมบอกแต่แรกแล้วนะครับศัตรูก็คือคนใกล้ชิด ศัตรูของคนที่ฆ่าอาเบลก็คือพี่ชายที่รักเขาก็คือคาอินนั่นแหละ นั้นศัตรูของการงานของพระเจ้านั้นที่ศัตรูมารมันทำก็คือในคริสเตียนกันเองกัดกินกันเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต่อสู้กับคริสเตียนไม่ต่อสู้กับใครเราไม่ต่อสู้กับคริสตจักรไหนแต่เรารู้ว่าศัตรูเบื้องหลังคือมารซาตานเราต่อสู้โดยการอธิษฐานต่อพระเจ้ามอบนั้นไว้กับพระเจ้าเชื่อในความยิ่งใหญ่ในความยุติธรรมและป้องกันช่องโหว่ของเราเองด้วยการด้วยพระวจนะของพระเจ้าในที่สุดเลยครับพระเจ้าจะทำลายแผนการศัตรูเอง เอเมน เอเมนไหมครับนั้นคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวเราไม่มีศัตรูในคริสตจักรไหนในโลกนี้เอเมนเราไม่โจมตีโบสถ์นั้นโบสถ์นี้ไม่ว่าเขาจะแตกต่างไงก็ตามเขาเป็นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า ศัตรูที่แท้จริงของเราคือมารในนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับเนหะมีปลุกใจนะครับทุกคนนั้นมีความกล้าหาญและเชื่อวางใจพระเจ้าเราต่อสู้เพื่อเกียรติยศ ฟังดีๆนะครับเนหะมีต่อสู้เพื่อพระนามของพระเจ้าเกียรติยศพระสิริของพระเจ้าก่อนสูงสุดนะครับเราทำการดีเพื่อพระเจ้าเอเมนไหมครับไม่ใช่ชื่อเสียงของเราไม่ใช่ความสำเร็จของเราไม่ใช่ชื่อคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวไม่ต้องสนใจเราไปประกาศเราไม่เอาชื่อโบสถ์เราไปเห็นไหมครับเราไปแจกไม่มีชื่อโบสถ์นะครับเราไม่ต้องเอาไปเราไม่ต้องไปประกาศเราเพื่อให้เขาบอกว่าพระเยซูดีพระเยซูมาช่วยเขาพอแล้วประกาศพระนามของพระเยซู นั้นสิ่งที่สำคัญคือสู้ ทำการดีเพื่อเกียรติของพระเจ้าสองเพื่อชนชาติของเรา เราไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเองเพื่อคริสตจักรของเราแค่นั้นนะครับนี่ฮะมีบอกเลยครับข้าพเจ้าต่อสู้เพื่อพี่น้องของท่านทั้งชาติ เราต้องต่อสู้เพื่อคนไทยเอเมนไหมครับเราต้องอธิษฐานต่อสู้ศัตรูที่มันกำลังทำลายเศรษฐกิจประเทศกำลังเอาโรคระบาดกำลังเอาล็อกดาวน์ทำให้คนไทยยากทั้งประเทศเราต้องต่อสู้เพื่อพี่น้องคนไทยของเราเราเกิดเป็นคนไทยเพื่ออะไร พระเจ้าเลือกท่านมาเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อในประเทศไทยเพื่ออะไรเพื่อรับผิดชอบคนไทยนะครับนี่คือประการแรก เอเมนไหมครับ ท่านเกิดในอเมริกาท่านก็ต้องรับผิดชอบประเทศของท่านคืออเมริกา ดังนั้นพระเจ้าให้ท่านเป็นคริสเตียนคนไทยท่านต้องรับผิดชอบพี่น้องในประเทศไทยของเราเจ็ดสิบล้านคน เราไม่ได้อยู่เพื่อพวกเรา เอเมนไหมครับต่อสู้เพื่อครอบครัวของเราและวงตระกูลของเรานี่คือสิ่งที่ เนหะมีนะครับต่อสู้ สดุดีสามสิบเจ็ดข้อเก้าเพราะคนที่กระทำชั่วจะถูกตัดออกไปเอง แต่คนเหล่านั้นที่รอคอยพระเยโฮวาคือคนที่รอคอยคือคนที่อธิษฐานนะครับรอคอยพระเจ้าตอบ จะได้แผ่นดินโลกเป็นมรดกสดุดีเก้าสิบเจ็ดข้อสิบท่านผู้ที่รักพระเยโฮวาก็จงเกียดชังความชั่วพระองค์ทรงอารักขาชีวิตของวิสุทธิชนก็คือผู้เชื่อของพระองค์พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากมือของคนชั่วเห็นไหมครับ ท่านรอคอยอธิษฐานพึ่งพระเจ้าหน้าที่ของพระเจ้าคืออะไรครับอารักขาชีวิตของท่านเอง ไม่มีมนุษย์คนใดจะปกป้องท่านได้ นอกจากพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นปกป้องท่านได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงปกป้องท่านได้ในทุกเรื่องและพระองค์อะไรอีกช่วย เขาให้พ้นจากมือคนชั่วร้าย